สวัสดีค่ะ แม่ๆ ทางยูทูบและเพื่อนๆ ทางยูทูบสายกินสายฮา มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาสายนิดหน่อย ข้อยก็เบิ่งเจ้าอยู่เด้อ เพิ่นกินอีหยังก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บเด้ ข้อยก็สร้างตัวตนของข้อยอยู่ บางมื้อข้อยก็กิน บางมื้อข้อยก็เว้า เดี๋ยวมื้อนี้ข้อยสิตำส้มตำสู่กินเด้อ ข้อยได้แคบหมูมาแล้วนี่ เขาเจ้าเอามาขายให้ข้อย <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้เขาเจ้าสิตำส้มตำสู่กิน ตอนนี้เขาเจ้าต้องทำงานก่อน เดี๋ยวเขาเจ้าจะมาอัปเดตให้ดูช่วงกลางคืนนะคะ เดี๋ยวตำส้มตำสู่กินแซ่บๆ นัวๆ นำกัน วันนี้มีต้มแซ่บด้วยนะคะทุกคน วันนี้มีต้มแซ่บด้วย ซื้อเนื้อมาต้มแซ่บค่ะ คงสิแซ่บน่าดูเลยล่ะค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ